สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้ฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลนะครับท่านอัครสาวกท่านนักประกาศกผู้ยิ่งใหญ่นะครับ เเราจะพิจารณากันจาก บทเทศโดยนักบุญยอห์นคริสโสตมพระสังฆราชในหัวข้อบอกเปาโลได้รับทนทุกสิ่งเพราะความรักต่อพระคริสตเจ้าเรารู้ว่านักบุญเปาโลกลับใจนะเริ่มแรกนั่นก็เป็นทหารรับจ้างที่ชาวโรมันจ้างมาให้คอยตามไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนสมัยแรกนั้นแต่หลังจากที่ท่านได้พบพระเยซูเจ้าพระเยพระเยซูเจ้าก็ทำให้ท่านล้มลงแล้วก็ได้ทำอัศจรรย์เกิดขึ้นนะท่านได้กลับใจมาแล้วเปาโลก็ประกาศเทศสอนและเป็นสาวกเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ นักบุญเปาโลเองได้ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เป็นใครธรรมชาติของเราช่างมีศักดิ์ศรีสูงส่งมากเพียงไร มนุษย์เราสามารถมีคุณธรรมอะไรได้บ้างท่านได้ก้าวหน้าอยู่ทุกวันท่านคอยรบสู้กับพยันตรายที่ขู่กรรโชกท่านด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวที่ได้รับการฟื้นฟูอยู่ทุกวันดังที่ท่านได้เคยกล่าวว่าข้าพเจ้าลืมสิ่งที่ผ่านไปและมุ่งมั่นไปสู่สิ่งที่คอยอยู่เบื้องหน้า เมื่อท่านทราบว่าท่านจะต้องตายท่านได้เรียกบรรดามิตรสหายให้มาร่วมยินดีกับท่านและพูดกับพวกเขาว่าจงยินดีกับข้าพเจ้าเถิด เมื่อท่านเผชิญกับพยันตรายท่านถูกสบประมาทและ การถูกข่มเหงท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าพอใจกับความอ่อนแอการถูกดูหมิ่นถูกข่มเหง ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอาวุธป้องกันความเที่ยงธรรม โดยแสดงให้เห็นว่าเรายังสามารถได้รับคุณประโยชน์มหาศาลจากเหตุร้ายเหล่านี้ ฉะนั้นท่านจึงไม่เคยพ่ายแพ้ต่อศัตรูของท่านเลยไม่ว่าที่ไหนแต่กลับทำให้เป็นชัยชนะด้วยความเบิกบานใจ ท่านถูกโบยตีได้รับการสบประมาทและการเหยียดหยามอยู่เสมอแต่ท่านก็รับชะตากรรมเหล่านี้ประดุจเป็นการเดินขบวนแห่งชัยชนะชูเครื่องหมายแห่งความมีชัยไปทุกแห่งทุกหนอย่างภาคภูมิใจ พลางขอบคุณพระเจ้าว่าขอขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราไปสู่ชัยชนะเสมอในพระคริสต์เจ้าดังนั้นท่านจึงยินดีรับการสบประมาทและการเหยียดหยามในการประกาศพระวรสาร มากกว่าที่เราปรารถนาจะแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงซะอีก ท่านแสวงหาความตายมากกว่าที่เราปรารถนาจะมีชีวิตท่านยินดีเผชิญหน้า กับความยากจนข้นแค้นมากกว่าที่เราแสวงหาความร่ำรวยท่านเสาะหางานทำมากกว่าที่จะหาเวลาพักผ่อนแม้ท่านจะมุ่งสิ่งที่เลอเลิศแล้วก็ยังเป็นที่จุ ก็ยังหาเป็นที่จุใจของท่านไม่มีแต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ท่านกลัวและหลีกหนีนั่นคือการทำเคืองพระทัยพระเป็นเจ้าดังที่มีเขียนมีสิ่งเดียว ที่ท่านใฝ่หาคือการทำให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ท่านบริบูรณ์ด้วยความรักต่อพระคริสต์เจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับท่านเมื่อท่านมีความรักนี้แล้วท่านก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีบุญยิ่งกว่าใครๆถ้าปราศจากความรักท่านก็ไม่ปรารถนาจะเข้า อยู่ในบรรดาเจ้านายกษัตริย์หรือผู้มีอำนาจทั้งหลายเมื่อท่านได้รับความรักมาครอง ท่านก็ปรารถนาจะอยู่ในระหว่างผู้ต่ำต้อยที่สุดหรือในบรรดาผู้ที่ได้รับโทษ มากกว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ขาดความรัก มีการทรมานสำหรับท่านอยู่ประการเดียวคือที่ต้องพรากจากความรักนี้ไปซึ่งจะเป็นนรกและความหายนะสำหรับท่านเป็นขุมแห่งความชั่วร้ายทุกประการทุกอย่าง การพบความรักนี้เป็นความชื่นใจเป็นชีวิตเป็นการได้ทั้งโลกมาเป็นกรรมสิทธิ์พร้อมด้วยทูตสวรรค์ สิ่งใน ปัจจุบันสิ่งที่จะมีมาในอนาคต อาณาจักรและคำสัญญาเป็นการได้มาซึ่งพระพรทุกประการรวมกันสิ่งใดที่เกี่ยว ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรักนี้ท่านจะถือว่าไม่เป็นทั้งความเจ็บปวดและความชื่นใจ สิ่งที่สัมผัสได้สำหรับท่านเป็นสิ่งอนิจจังที่เหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้าทรราชหรือฝูงชนบ้าคลั่งที่มุ่งร้ายท่านก็ไม่ผิดกับตัวริ้นที่ทำอันตรายท่านไม่ได้ความตายความทรมานและการเบียดเบียนทั้งสิ้นไม่ว่าจะมากเพียงใดท่านก็ถือว่าเป็นเสมือนของเด็กเล่น ขอให้ท่านเพียงแต่ได้รับทนสักอย่างเพื่อ พระคริสต์เจ้าครับนักบุญเปาโล ก็ชีวิตของท่านหลังจากที่ได้กลับใจแล้วนะก็เป็นผู้ที่ดูเหมือน ถวายชีวิตถวายหัวภาษาเราคือถวายหัวเลยกับพระเยซูเจ้าเลยทำทุกอย่างเลยดูเหมือนจะ ชดเชยการที่ท่านได้เคยทำผิดไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนเนี่ยท่านก็ใช้ชีวิตที่เหลือของท่านเนี่ย เพื่อประกาศพระเยซูเพื่อชดเชย ความผิดของท่านที่เคยทำนั้นหรือเปล่าก็แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือนักบุญเปาโลนั้นเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ได้เดินทางไปมากมายได้ไป เทศไปสอน เยอะแยะไปหมดชาวโครินธ์ชาวโคโลสีชาวกาลาเทียอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ไป ชาวโรมด้วยก็ไปแล้วก็ แต่ละแห่งไปก็ไม่ใช่สะดวกสบายก็ถูกทรมานถูก ทำร้ายถูก เรืออับปางต้องลอยคออยู่ในทะเลและอื่นๆและหนที่สุดแล้วหนที่สุดแล้วก็ถูกจับแล้วก็ถูก ตัดศีรษะเป็นมรณสักขีที่กรุงโรมนี่คือชีวิตของเปาโลนักบุญยอห์นคริสโสตมพระสังฆราชก็ได้ พูดถึงเปาโลและเราก็รู้และเราเข้าใจพวกเราที่รู้จักนักบุญเปาโลแล้วอ่านบทจดหมายของท่านนักบุญเปาโลเนี่ยก็เป็น บทจดหมายที่แสดงออกถึงความเชื่อที่มั่นคงความรักที่ลึกซึ้งในพระเป็นเจ้าและการเจริญชีวิตอย่างจริงจัง แบบถวายหัวแบบที่บอกตะกี้เนี่ยนะและท่านก็ถวายหัวจริงๆก็คือถูกตัดศีรษะ เพื่อยืนยันถึงพระคริสตเจ้าขอให้เราได้วอนขอท่านนักบุญเปาโลนะครับเราจะได้มีความเข้มแข็งในความเชื่อ เช่นเดียวกับท่านและก็พร้อมเป็นประจักษ์พยานในความรักที่ พระมีต่อเราและที่เราจะต้องมีต่อผู้อื่น ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด